อร่อยเลิศ อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้อยากจะชวนมารับประทานอาหารไทย อร่อยอร่อย สุดอลังการมากเลยนะคะ ชื่อร้านว่า Warutti Botanica Café เข้ามาซอยเดียวกับโรงแรม แมนดารินโอเรียนทัลค่ะ เรามาคุยกับผู้จัดการร้าน คุณวณิชชามารยาททรายสวัสดีนะจ๊ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ทราย ภูมิใจนำเสนอจริงๆ ในฐานะเป็นคนไทย เมนูแรกแนะนำสิจ๊ะ
ค่ะ เมนูแรกของเรานะคะจะเป็นเมนูกุ้งแม่น้ำจัมโบ้ทอดดอกเกลือค่ะ ทางร้านของเราจะคัดกุ้งจัมโบ้ไซส์พิเศษ ขนาดของกุ้งนะคะ จะอยู่ที่ประมาณครึ่งกิโลค่ะ ก็จะนำมาทอดกับดอกเกลือค่ะ ปรุงกับซอส ซึ่งเป็นสูตรของคุณวรุษนะคะ
กุ้งแม่น้ำตัวละครึ่งกิโล มาแบบสามตัวจัดเต็มมาก แล้วราคาไม่แพงด้วย ไปเมนูที่สองจ้ะ
ค่ะปลาเต่าเต้ยทอดกรอบพร้อมน้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ดของร้านเรานะคะ เป็นปลาเต่าเต้ยที่มีไซส์ใหญ่เป็นปลาอวนลอยริมฝั่งค่ะ ซึ่งจะเป็นปลาที่มีเนื้อหวานทอดกรอบนอกนุ่มใน น้ำจิ้มของทางร้านเรานะคะ จะมีสองน้ำจิ้มนะคะหนึ่งค่ะน้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ดของทางร้านเลยนะคะส่วนอีกน้ำจิ้มหนึ่งก็จะเป็นน้ำจิ้มหวานนะคะใช่
ค่ะ ไปสตอผัดกะปิหมูกรอบที่จ๊ะ
ค่ะ ค่ะ สตอจะเป็นสตอเม็ดใหญ่ๆคัดพิเศษเลยค่ะ มาจากหาดใหญ่นะคะบวกกับกะปิอย่างดีจากคลองโคนนะคะ
ค่ะ
ส่วนหมูกรอบของเรานะคะ เป็นหมูกรอบที่เราทอดใหม่ๆทุกวันเลยค่ะ ตัวนี้จะเป็นรสชาติจัดจ้าน
อืม ไปต่อค่ะ นี่เลยที่มองเห็นอยู่หน้า
ชุดน้ำพริกกะปิของเรานะคะกะปิของเราเนี่ยจะห่อด้วยใบตอง แล้วก็นำมาเผา
อืม
แล้วก็จะใส่เป็นเนื้อมะอึกนิดนึงนะคะ บวกกับมะเขือพวงค่ะ ทุบพอแหลกค่ะ รสชาติอร่อยแน่นอนค่ะ ผักของเราจะเป็นผักสด ผักต้มนะคะ แล้วก็จะเป็นผักทอด ซึ่งชะอมทอดของเราก็จะเป็นเนื้อหนาๆ จะมีดอกสโหน่ทอดกรอบ
คือมาแบบจัดเต็มหนาๆแล้วทอดได้ดีมาก
ใช่ค่ะ ปลาทูทางร้านเรานะคะ เนื้อจะไม่กระด้างตัวใหญ่ๆ เนื้อหวานๆเลยค่ะสำหรับน้ำพริกของเรานะคะ จะมีสามเซตนะคะ ก็คือเซตสามร้อยห้าสิบ เซตห้าร้อย แล้วก็เซต หนึ่งพัน นะคะ
ยังไม่จบไปข้าวขยำเนื้อปูก้อนค่ะ
ข้าวขยำเนื้อปูก้อนนะคะ ทางร้านเรานะคะ เราจะนำข้าวสวยร้อนๆมาคลุกกับน้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ดของทางร้านเรานะคะ
ค่ะ
จะเป็นเนื้อปูก้อนสดๆ ส่งตรงมาจากสุราษฎร์นะคะ เป็นตอนใหญ่ๆเลยค่ะ ไข่ปูของเรานะคะ จะเน้นๆจุกๆ แล้วก็อร่อย เป็นไข่ปูแท้ บวกกับเครื่องเคียงที่เป็นหอมซอย กระเทียมซอย แล้วก็พริกค่ะ
ของหวานมองไปแล้วเลิศอะไรบ้าง
ค่ะ มีกล้วยไข่เชื่อม แล้วก็มันสำปะหลังเชื่อมค่ะ
ค่ะอยากให้แวะมาจริงๆเพราะที่นี่เป็นความภูมิใจของคนไทยเพราะแถวนี้ฝรั่งต่างชาติเยอะพอเขาเห็นแบบนี้เขาจะต้องร้องว้าวว้าวว้าวนี่ขอการันตีความอร่อยเด่นเลิศเป็นพิเศษให้กับ Warutti Botanica Café เป็นอร่อยเลิศ
ค่ะ
ชักอยากจะลิ้มลองความอร่อยกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ เชิญมาได้ที่ร้าน Warutti Botanica Café ตั้งอยู่ที่ถนนเจริญกรุง ร้านอยู่ระหว่างซอยเจริญกรุง สามสิบแปด และ สี่สิบ เข้าทางซอยเจริญกรุง สามสิบแปด ร้านอยู่ทางซ้ายมือ และสำหรับเมนูอร่อยเลิศต้องกินกับร้าน Warutti Botanica Café คือเมนูนี้เลยครับ
อร่อยเลิศกับคุณลิลลี่เมจืออีติ้งเย่าผิงฉังสวัสดีนะคะ